ครับ
แต่มื้อนี้ข่อยก็มาแต่พุ่นนี่
มาแต่ใส่ครับ
มาแต่บ้านโคกหาไส้พุ่นแหล้ว
บอกครับ
แม่น
อืม
แต่ว่าข่อยมาแต่พุ่น
ครับ
มาแต่พุ่นแล้ว ไปซื้ออันนี้เลยจะมานี่
อ๋อไปซื้อหิน
แม่น
เขาอื่นยังพอ
โอ้ยกระถางธรรมชาติเด้นี่
อ่างหิน อ๋อ
เป็น แสดงว่าผมเนี่ยเพราะว่าหาซื้อของเก่าอย่างเดียวเลย
ครับ
หาซื้อของเก่าหาซื้อเหรียญซื้อผ้าเครื่อง
อืม ครับ
ทุกชนิดแหละ
ครับ
เพราะว่า
ตะเวนไปเขตบ้านเฮานี่ตำบลมหาชัยตำบลอันนี้นะผาเสวย
ห้วย 3-4ตำบลพู้นเด้
บอกครับก็แสดงว่าเดินสายหลายอยู่กะซะ
ครับ 3-4ตำบลพู้นแหล้ว
ครับ
บางครั้งก็ขึ้นไปฮอดพู้นได้ผม
โอ้ คุณแม่บอกครับเนี่ยแม่สวัสดีครับ
แถววาริ คุณแม่แล้ว
อืม
เราบ่ได้ไปไสดอก
ครับ
แต่ว่าผมน่ะบ่คืออันซุมนี้เด้เพราะว่าผมย่าแล้ว
<laughs> คุณแม่ เฝ้าหน้าคุณพ่อ
เอ อ
ออกเดิน
เออ
<laughs> เฮ็ดหยังแม่ โอ้ฮอกระต้ม
เออ โอ้เฮือนเพิ่นว่าอัน บ่ไกลกันที่กับบ้านไอ้
ตะแล
ตะแลที่เขา
กะหน้าผมอยู่หลังบ้านเพิ่นน่ะคำห้วยเป็นแม่กะหน้าผมเลย
โอ้ แม่น
ครับ
บ่โอ้ ตะแลโอ้คน รู้จักกันมาหลายปีแล้ว5-6 ปีแล้ว
ครับ
ตลอดเด้ไปหาแกตลอดไป้แวะ
โอ เพิ่นก็มีพระมีของดี
แก แม่น
พ่อได้บูชาเพิ่นนะบ่
บ่แล้วมีแต่เพิ่นแหละบูชานำผม
บ่ <laughs> มีแต่เพิ่นบูชานำพ่อ
เออแม่นแหละ เออ
เอารอแป๊บหนึ่งนะครับรอเก็บตังค์แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าจะได้ถามคุณพ่อให้คุณ พ่อ <coughs> บอกครั้งเดียวนะครับสำหรับเหรียญนะครับเหรียญนำโชค
อืม อ้อ
บ่มีตัวอย่างบ่พอมีรูปบ่
มี
มีอยู่แม่นบ่
แต่ว่าอันนี้บ่จักคักโตที่ไอ้
นะ
เป็นพระราชนีไอ้พวกปักปิ่นน่ะคัก
ครับ
คัก
ลักษณะแบบใดพอมีตัวอย่างบ่
ลักษณะแบบว่าสมเด็จ ไอ้ สมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์
สิริกิติ์
แม่น
อ๋อ
สมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์ อันอยู่นี่วันที่12สิงหา
ครับ
2523
ครับ
อันโตที่เพิ่นเฮ็ด
อืมครับ
จังว่า
แต่ว่า
ห้วย
ที่ว่า มีพระราชินีท่อผาบ่แม่น
แม่นด้านหลังอันน่ะ
โอ้ อ๋อด้านหลังอ๋อครับ
ด้านหลังทอผ้า
รับเกี่ยวข้าวแม่นบ่ครับ
ถือรวงข้าว
แม่สวัสดีค่ะ
อ๋อมือถือรวงข้าวนะครับ
โอ้ยบรรยากาศคือดีแท้
บรรยากาศดีบ่
เฮ็ดจะได้คือเป็นแต่อยู่แท้
ว้าย
แม่
อ่ะคุยกับคุณพ่อค่ะได้สิครับรถถามเพราะว่ามันฐานมืดมากที่ครับนี่ครับ
จังว่า เอ
อ๋อ
อบรรยากาศดีพี่
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ก็เป็นแต่อยากมาอยู่น้ำจากหลังแท้เนาะบ้านนี่
<laughs>
อากาศดีขนาดเลย
เออ
แต่ทางหาวิบากคัก
นี่ วิบากคักอยู่แล้ว
หนูหลุดมากบ่ถือ
แต่นี่ก็ยังจะออกไปอยู่น้ำหมู่พุ่นเด้นี่ไอ้ทุ่งนาขามพุ่น
โอ้เป็นแต่มาเล่นน้ำอยู่คักคักมันมักบรรยากาศแบบนี้ล่ะแม่
หมอดิน แม่น
คันได้ทางนั่นจะสะดวกกว่านี้
คุณแม่สวัสดีจ้ะ อิหยังก็แม่
ว่าคันได้ทางนั่นจะสะดวกกว่านี้อันนี้ทางมันบ่ฮอด
โอ้
ยัง พวกไอ้นั่นนายกเขายังพิจารณาอยู่
จังสี่ล่ะ คนจังบ่อันนั้นจังสี่ก็อยู่สบายอย่างหนึ่ง
อืม เออ
แต่ว่าทางพี่ก็ฮอดนี่เลยเด้ค่ะ
เห็นหน้าฝนมันไม่เป็นอันนี้ดิ
เออ
ทางแดง
เอ้าบอก
หน้าฝนผดไปย่ามายาเถอะดิ
โอ
ถามหน่อย้เห็นหน้าแล้งนะใครอยู่จัง
บ่แม่
อืม
อืม
หน่อยอยู่
ค่ะ
มันใครจะดอกอันนี้มันที่กลับรถก็หลาย
รถสูงบ่พ่อ เออรถบ่อันทางมันจะแคบๆจักหน่อย
เออแคบจักหน่อยอยู่
ค่ะแต่ว่าก็มาได้อยู่
เออ อืม
ค่ะ เดี๋ยวให้นาจะเอารถคันนั่นออกมามันจังสุดทาง
เออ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 
หาน้ำขังทางใดนะ
เออ อา เอาตกลงโอเค
ค่ะ
ไม่เป็นไร
พี่น้องเห็นคุณพ่อแล้วนะคะท่านผู้ชม
เออ
กะคือว่าเฮาก็จะติดตามให้เนาะ FC ว่ามาให้ตามให้แน่
เออ
อู้พี่น้องก็เห็นเนาะหลงทางว่าสั่นอีพ่อก็บอกว่าให้
เออ
ตรงมาตรงมาไปเลี้ยวไสอีกว่าสั่น
เออ เออหลายแวะหลายเลี้ยวเสียดี้
โอ ยจะเฮ็ดจังไดเนาะพ่อ
เออ เออธรรมดาแหละเนาะ
เฮาบ่จัก
เออเรา
เฮามาหาใหม่
ระดับแรกครั้งแรกเราบ่จักมันก็ยากแหน่จักหน่อยถ้ารู้จักแล้วมันก็มาสบายง่ายดี
เฮาจักแล้วบาดนี้
เออ
เฮาจักหมองแล้วปลาบักขามทั้งหมด
เออ เออปลูกมะขามไว้
หอยแมงจีนูนสิบ่เต็มซะบ่
โอ๊ยมันก็หลายโพดแล้ว
จนได้ขายบ่พ่อ
เออ ฮะ
แมงจีนูนจนได้ขายเลยเนาะ
อยู่ซั่นผู้เขาดูก็สิได้ขายอยู่แล้ว
เอาก็ของเฮามันหลายต้นมันอ้อมแหม
เออหลายอยู่มะขามประมาณจักเกือบ100ต้นนี่แหละ
บักขามอีพ่อหมดเลยแม่นบ่นี่
เออปลูกหาก็ได้ 5-6 ปีนี่
นี่ละมองนี้แหละมองกองเสื้ออยู่นี่
จ้าแม่
เห็น
อัน FC นั่นโทรหาหมดมือมื้อนี่
แม่นบ่แม่นบ่
หนูก็ได้ อันนั้นก็ได้
โอ้ โอ้
สองคนนั่น
อัน
เขาอยากฮู้ว่าเหรียญมันเป็นแบบใดรุ่นใดพศใด
อ๋ออ๋อเออ
หนูก็เว้าอยู่เทื่อหนูก็ย่ามันผิด
หนึ่งเหรียญที่เพิ่นต้องการที่สุดที่สุดนี่คือเหรียญ
ค่ะ
มีมูลค่าราคา600บาทพระราชินีคือกันนี่แหละ เออสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์คือกันนี่แหละ
พระเจ้าสิริสมเด็จย่านะพ่อเนาะ
อืม
เหรียญสมเด็จย่า
สมเด็จ
พระพันปีเฮานี่ล่ะ
พระราชินีนาถนี่แหละ
นี่ล่ะพระพันปีเฮา
อ๋อพระราชินีนาถ
อืม
นี่ล่ะ
ครับ
แม่น
จ้าพ่อ
เออ
ค่ะ โอ้คุณแม่เฮ็ดปูสาดคือหลายธรรมดาก็ได้แม่จ๋า
เออ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าแม่นมากป่ะพ่อทาเหรียญนี่
ฮะ ฮะ
จะแม่นย่ำมากแม่นบ่ทาได้เหรียญตัวนี้
ครับ ครับ
อืม
แม่นยำมากที่สุดเลย
ครับแต่
อืม
เหรียญอันอื่นบ่แม่นแม่นบ่
อยู่มันก็ สวยอยู่ก็บ่สวยคักปานใดแหล้วหวาคือจั่งแต่ว่า
โอ้จะบ่สวยคักแม่นบ่
มันบ่เป็นจั่งซั้นน่ะน่าเชื่อถือเดะ
ครับ
ไม่ใช่ได้
ที่แรกผมบ่เชื่อเดะออกมาสองเทื่อนี่จั่งว่าหมู่เขาถูกผู้ละแสนสองแสน
ครับ
ถูกอยู่บางอย่างนี่ก็ได้ แต่ว่าบ่ได้กลับมันน่ะบ่ได้ซะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ถือบ่ได้ลงล่างนำเขา
ครับ
แต่รอบแรกนี่โอ้ยทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ซ้ำบ่ถึกแล้วเนาะ เลขถือแต่บ่ได้เงิน
นี่ถือบ่ได้เลยนี่ซุมนั่งอยู่นี่นั่น
ครับ <laughs> โอ้แสดงความดีใจเด้อแม่เด้อ
ได้ทำบุญ
ครับพอได้ทำบุญแม่ว่า
บ่ถือแต่อันบ่ได้น้อยนั่นแหละแล่นไปหาหมอมานั่นล่ะ
ครับ พอถือตะล้านหน่อยๆนะ ผู้ใหญ่ถือเบิด
สมพว่า บาดนี้ผู้นี้นั่นบ่ทัน
ว่าจะได้ละพ่อฮะ
บ่ถือ บ่ไว้ใจ คือหนึ่ง
เอา
ยากสิเชื่ออยู่ได้ผมก็ได้
ครับ
แต่ที่จริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่มันเป็นของจริงของเขา
ครับ
และก็น่าเชื่อถืออีก
ค่ะ ค่ะ
ตามปกติแล้วผมสิบ่เป็นคนเชื่อคนไวปานใด
ไม่เชื่อคนง่าย
แม่น
อืมพ่อเล่นผ้ากันจริงแต่พ่อบ่เชื่อง่ายๆ
แม่น
อืม
แม่นเขาสิว่าของจริงแหละอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ยังถามเบิ่งแล้วมันต้องมีตำหนิเฮามีโคดมีหยัง คือเฮามีหนังสือดูอยู่นะ
ครับโอ้มีตำราประกอบอยู่
อืม
สิมาเถียงผมถ้าผู้ใดว่าแม่นเอาไป
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าบ่แม่นได้ผมคือผมบ่ซื้อ
ครับ
อื
ถ้าผมปล่อยไปนี่
ม
ถ้าผมซื้อมาเหรียญ300ผมยังมีสามารถไปปล่อยได้เหรียญละ10,000 กว่าบาท
ครับ
อืม
โอ้พอของจริงตัวมันนี้
แม่นครับ
<laughs> ของแท้ของแท้
คือผมเห็นงานที่นี่มาประมาณ10 ปีนี่แหละ
ครับ
10 ปีนี่แหละ
on air ทั่วประเทศได้พอนี่
ครับ
FC ก็สิฮู้หมดคันพ่อเว้า
ครับ
ค่ะ
แต่ก่อนนี่คือแต่สมัยก่อน4-5 ปีขึ้นหลังนี่ผมสิซื้องัวไปแน่ซื้อควายไปพร้อม
ครับ
หาของไปนำ
ครับ
พอเห็นจังหวะดีๆซื้อเอา
ที่พ่อเป็นนายฮ้อย
โอ้
แม่นแล้ว
เอาทุกอย่างเลยเนาะพ่อ
ทุกอย่างเลยห้อยทั้งพระทั้งเณรทั้งแม่ชีห้อยไปบัดหมดออกไป
อื
ครับ
มค่ะพ่อ
แต่หนึ่งเขาบ่ได้รังเกียจและเฮาก็บ่ได้อันดูถูกเหยียบยามไผเนาะเฮาหากินโดยสุจริต
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้นะ คือเฮาหาความบริสุทธิ์
ค่ะ
ใส่ความสามารถตนเอง
มันนี่ FC ก็ สนใจแตะเหรียญนั่นล่ะพ่อว่าสิหาแบบใดให้ได้เฮ็ดจะได้สิได้เลข
บัดที่นี่เด้อสิเว้าให้ฟังเรื่อง นี้ละ เรื่องอาจารย์เพิ่นทำนี่
ครับ
เราว่าหามานานเป็น10 ปีแล้วเรา
ครับ
พอมาเว้ากับผมปั๊บ ได้2 วันเดี๋ยวก็เด้อ อาจารย์เดี๋ยวผมไปถามหมู่ผมก่อน
ครับ
บัดที่นี่ผมถามมื้อหน้ามาผมได้มาให้เรา2 เหรียญเลย
ครับเพิ่นก็เลยเชื่อเลยวะครับ
เรา ป๊าดเราว่าคือเหลือเสือได้ค่อยหามานี่10 ปีนี่แหละว่าซั่น
อืม
บ่ได้
มันสิเป็นบุญบารมีร่วมกันบ่ครับ
จากแล้วเราก็ว่าโอ้ยเจ้าคือเป็นสะพานบุญข่อยคักแท้เราว่า
เพิ่นว่าจังได๋ก็ครับ ครับอืม
บัดนี้เฮานั่นถ้าเป็นแนวนี้นั่นเฮาต้องพากัน ไกล่เกลี่ยเรียอะไรกันช่วยเหลือสิสร้างวัดของอาจารย์เหมียนกำลัง
ครับ
มื้อใดเนาะเพิ่นสิยกวัดว่ะยกเสา แหกเสาขวัญเพิ่น
ว่าเพิ่นจะยกเสาเอกเสาแหกเสาขวัญครับ
แม่น
ครับ
คือบ่นานดอกคือวิทย์ออกจากเดือนเมษายนนี่ก็เดือนหน้าวันที่เท่าใดวะ นี่ล่ะมันสิฮู้จักอยู่ดอก
เพิ่นยังมาบอก
ค่ะ มันบ่อึดดอกคนสิเฮ็ดบุญซอยพ่อ
ไอ้ความจริงนั่นล่ะผมว่าอ้าว มันไม่ใช่ของเราหรอกว่าบอกอันอาจารย์เพิ่นน่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาได้มาถ้าผู้มีความหวังดีมีความจริงใจ
ค่ะ
มีความเสนอสนองมา
ครับ
กับบ่เป็นหยังสิ่งเหล่านั้นทรัพย์สินสิ่งของเงินทองแก้วแหวนเงินทองสิ่งของต่างๆนี่
ครับ
ไม่ใช่ของเราดอก
ครับ
ค่อยว่าเด้
ค่ะพ่อ อืม
มันของนอกกายทั้งหมดทั้งสิ้น
ค่ะ
ถ้าเขาได้มาก็ช่วยทำบุญก็แล้วแต่ศรัทธาเป็นมันแล้วเนาะ
ครับ ครับแม่นอยู่พ่อ
ไอ้ผู้อยากทำบุญเขาสิไปบังคับเขาก็บ่ได้เด้แม่นบ่เลย
ครับ
แต่ว่าอาจารย์มันก็เว้านำอยู่โอ้คือสิมา ซื่อสัตย์แท้เราอ่ะบ่พ่อคนจริงใจแท้เราอ่ะ
เราดีใจมันบ่พ่อ
ครับ
โอ้ยดีใจแล้วเนาะ
ค่ะ
คิดเบิ่งไอ้ ญาติพี่น้องเรานั่นถ้าเราเฮ็ดมาแล้ว
FC พอหลายๆเดี๋ยวนี้
ฮะ
FC หลายๆเป็นแสนๆนี่ เขาเจ้าแบบเบิ่งแล้วคือว่า
ตอน พ่อตอนนี้เหรียญไปส่งเพิ่นน่ะ
คล้ายๆกับว่าอั่นพ่อจริงใจหั่นล่ะ
เหรียญผมส่งอยู่เดี๋ยวนี้ยังค้างอยู่ประมาณ6เหรียญ6เหรียญนี่เหรียญละ2ครั้ง
อ๋อครับ
คือว่ามาสัมภาษณ์ได้มาเฮ็ดได้บ่ต่อไปเขาก็ต้องรอเบิ่งก่อนบางเหรียญกับบ่เขานี่คือบางเหรียญเหรียญที่เขาทำ
ครับ จริงๆ
อ๋อ
มาก่อนบ่เขาเลย
ครับ จริงๆเพิ่นอยากเบิ่งเหรียญที่โตมันเข้าไหมครับมันจะตรงกันบองใช่ไหม
เพิ่นอยาก FC อยากรู้ว่าเหรียญแบบไหน
ตรง เนี่ยๆเอามาเบิ่ง
มีเออนั่นๆนะนี่แหละ
นี่
เอาเหรียญมาเบิ่งก่อนนะ
เห็น
FC เพิ่นอยากรู้ว่าเหรียญแบบใดเพราะว่า
ครับ
FC หลายคนโทรมาว่าเขาก็มีเหรียญคือกัน
มีคือกันนี่แหละเหรียญอยู่นี่นี่เขา
ครับครับ
เดี๋ยว
2งวดเลยเด้
เอามาโชว์
ครับ
นี่
กล่องอะไรคุณแม่
เออ เดี๋ยวให้ FC เบิ่ง
แต่งวดที่เพิ่นสิเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้นั่น
ครับ อ่ะ ครับครับพ่อนั่งเลย
บ่ทันอันนั้นใด
ครับ
อันที่เหรียญนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่ยังบ่ทันปล่อยอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเฮ็ดแล้วนั่น
พ่อใจลูกเป็นคนแรก
เราสิบอกพ่อเลยเป็นคนแรกเลยดิ
ครับ
ค่ะพ่อ
ก่อนเราสิบอกญาติพี่น้องเราเขาต้องบอกผมก่อน
ครับ อืม
เหรียญแบบนี้
คือผมเนี่ยบอกเราก็บอกว่า อันนี้ซอยทำบุญไปเรื่อยๆเด้อเรา
เดี๋ยวนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เจ๊ตังกำลังดูอยู่นะครับ
ใจเย็นๆนะพี่น้องเทื่อละกล่อง
มีรูปภาพนะครับแต่ว่าเหรียญจริงไม่มี แต่ว่าเป็นรูปภาพนะครับ
เป็นรูปภาพ เหรียญจริงอยู่น้ำเพิ่นหมดแหละเพิ่นเก็บกัก
อ๋อ
ครับ
เบิดแหละ
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน ถ่ายรูปไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจออีหยัง FAO เดี๋ยวจะฝ้าวว่าท่านได้เบิ่งหากล้องก่อนเนาะใจเย
หากล่องนะ
็
มันสิเป็นทั้งหน้าทั้งหลังค่ะ
นๆจ้ะเหรียญ5
ครับ
บาทพี่น้องค่ะ
แม่น
เหรียญ 5บาท
เป็นเหรียญหานะพอเนาะ
มันสิอันนี้ข้างมันมีอีกหม่องอยู่ใช่ละข้างหลัง
จริงๆแล้วอยากได้เหรียญละบาทมัน
ไม่ใช่ละโอ้นี่บ่
ครับ
บ่ได้
เลื่อนมา
ครับ
เหรียญละบาทเองครับ
อ๋อ พระราชินีมวยผม
แล้วก็เหรียญ 600 บาท
โอ้
รูปสมัยเก่า
โอ้ นี่บอกครับที่ว่าพระราชินีมวยผม
แม่นแล้ว
อืม
นี่ละพี่น้อง
เป็นเหรียญ5 บาทป่ะพ่อตอนนี้
อันนี้5 บาทได้ตัวนี้พี่น้อง
แม่น เป็นเหรียญ5บาท
อันนี้จะเป็นเหรียญของพระบรมพระราชินีนาถนะคะท่านผู้ชม
โอ้
อ๋อก็เป็นจังสันเนาะ
เน็ตบ่มีของ
สมเด็จพระเจ้า
บาน
เก็บตังค์
ฟ้าสิริกิติ์
ครับ
จ้ะ
แม่ฟ้าหลวงให้เนาะครับเนาะ
แม่น
เน็ตก็อยู่เดี๋ยว
แต่ว่าเหรียญอย่างอื่นๆหลายอยู่นำผมนั่น
ครับแต่ว่าเหรียญนี่เป๊ะแม่นบ่พ่อเหรียญโอ้เหรียญนี่เนาะครับเนาะ
เป๊ะสองครั้งแล้วว่าต่อไปเอาไปเฮ็ดสองครั้งก็ได้สองครั้งนี่
ครับ ครับ ไปสามตัวตรงเลย
เพราะว่าโอ้ ยอาจารย์เพิ่นก็คักอยู่
ครับ
ผมเนี่ยบ่ได้ย้อนบ่เชื่อเพิ่นผมแม่นว่าบ่เชื่อดอกผมอยากรอเบิ่งซะก่อนนะ
มันสิเป็นบุญ ครับ
รอครั้งหนึ่งแล้วก็รอครั้งสองนี่ บ่เพิ่นลูกเมียก็ถูกอยู่แหละดอกเขาก็ถือผู้ละเล็กละน้อยผู้ละร้อยละใดนะ
ครับ แม่เพิ่นก็ว่า
เหรียญหาเด้อพี่น้องค่ะ
ดีใจได้ทำบุญเนาะแม่เนาะ ถือเลขก็ได้ทำบุญนะครับ
เราก็ได้ทำบุญ สมปรารถนาจิตอยู่
ครับ
สมปรารถนาอีหลีนะพ่อเนาะ อ๋อเหรียญหยังลุงปล่อยเลขให้ยังพูดรอฟังอยู่จ้าโอ้พี่น้องถ้าไพ่บ่ได้ตามที่แรกอาจจะบ่รู้นะคะเพราะว่ายังไม่ได้เลขนะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเหรียญให้ดูนะครับ
แอดก็รออยู่ใจเย็นๆ
พ่อ FC เพิ่นถามว่าเพิ่นจะปล่อยมือใดพ่อ
โอ้นี่ยังบ่ทันรู้เด้นี่
ครับ
ถ้าเพิ่นปล่อยก็สิอยู่ประมาณ สัก วันที่เท่าไหร่วะวันที่2เลขออกนี่เพิ่นก็สิปล่อยวันที่30 พู้นแหละ
ครับ เนาะเพราะว่าต้องมีเวลาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
บ่ 30 กับ1นี่แหล้วเนาะพ่อ
ต้องมีเวลาไปซื้อ
นี่ล่ะช่วง
มันต้องเพราะ
หยิบ
นี้ล่ะ
ว่าเพิ่นอาจจะบ่ปล่อย
ลอตเตอรี่นะครับ
โทรเช็คผมก็ได้
ไว้เนาะ
ครับแม่นครับพ่อ
โทรมาถามพ่อได้บาดนี้พี่น้อง เขาอาจจะบ่ได้มาเด้ เพราะว่าเฮาฮู้แล้ว
แม่น
นอกจากว่า คุณพ่ออยู่ยังสิมาเล่นน้ำเพิ่น
ครับ
พศอะไรครับ สอง
2523ครับ
2523 12 สิงหา
นี่นะครับได้เหรียญนะครับ คุณพ่อเอามาให้ดูนะครับ
ส่วนตัวเลขนั้นก็ยังคงรอเหมือนเดิมนะคะ
แต่ว่าบ่ ไม่เหรียญจริงนะครับ นี่ครับ
เพราะว่ายังไม่ได้รอวันที่30 หรือว่าวันที่1 นะคะท่านผู้ชม
อันนี้เป็น ด้านหลังนะพ่อด้านหลัง
ครับ
ให้พิมพ์รอไปก่อนนะคะ
อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเนี่ย เบิ่งมองได้บันด้านหน้า ไม่เก็บตังค์
ด้านหน้าก็มีอยู่นี่สมเด็จ
ก็เลื่อน
อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้ว นี่จะเป็นด้านหน้านะครับพระราชินีม้วยผมนะครับ
อยู่ดีๆสัญญาณก็หายพี่น้องเลย
เหรียญแบบนี้ด้วยครับเด้อ
สมเด็จ
ผู้ใดมีนะครับ
พระเจ้าสิริกิติ์
ครับ กัดเก็บไว้นะครับ
เจ้าฟ้าสิริกิติ์
เพราะว่า ให้เลขแม่นยำมากนะครับ
มาเลยมาเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ดอก5-6เหรียญอยู่
ครับ
แต่ว่าสำนักขาดอันผมก็คิดว่าสิ
จะให้ดูอีกครั้งนะครับทางไลฟ์สดนะครับนี่จะเป็นด้านหน้านะครับ
ทำสาม
นี่จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับ ให้เก็บไว้นะครับ ไม่ชัด ฝากไปติดตามทางช่อง YouTube นะครับถ้าช่อง YouTube จะชัดเจนนะครับเพราะว่าไลฟ์สดมันอยู่บนเขานะครับ มันอยู่บนเขาภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ
FC บอกว่ารอเคยเก็บไว้อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะไปหาให้ดู
อืม
เพิ่นสิมาหาผู้เด้
อืม
มาโหลดพี่น้องคันผู้ใดอยากมาก็มาได้นะคะท่านผู้ชม
อืมมีอื่นๆก็ฝากเขาเจ้าบ้านในเด้อพระเครื่ององค์ดีๆแน่
อันนี้ด้านหลังนะครับ
ซื้อคือเก่าทั้งซื้อทั้งขายผู้นี้นะ
ให้ดูอีกครั้งนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ
อืม
เน็ตพอดีเน็ตตัวเสถียรเลย
จะเป็นพระราชินี มวยผมนะครับ
อืม
มวยผม
มวยผมนะครับมวยผมนะครับ เก่าผมนะครับแล้ว
อืมเก่าผมบ้านเฮาแล้ว
พระราชินีเก่าผมนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญ5 บาทนะครับ
อืม
เหรียญกลมๆนะครับ
ถ้ามีเหรียญบาทก็ยิ่งดีมีเหรียญ600แห่งดีมากเลย
ครับ
เหรียญมูลค่าราคา600 บาทนั่นโอ้แน่นอนเลย
ให้ดูอีกครั้งด้านหลัง อยากให้ตัวเลขแม่นมากนะครับ จะนำโชค
อ๋อเรียบร้อย
ขอบคุณมากๆนะครับ ครับ
เออ
ไม่ชัดครับ <laughs> ไม่เห็นให้ดูใหม่นะครับ
บ่สัตว์เลยสิ
ครับ เพราะว่าไลฟ์สดนะครับ สัญญาณอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ
มันจะไม่ชัดเหมือนในคลิปนะคะ
อืม
ต้องไปดูในคลิปนะคะ
อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ
เพราะว่า อันนี้เท่าไหร่สด อันนี้ซื่อๆเพราะว่าเน็ต
เป็นเหรียญ5
อืม
มันจะบ่ชัดค่ะ
บาทนะครับ พ.ศ. 2523 นะครับ
รอเด้อพี่น้อง
FAO นะครับภาษาอังกฤษ
อืม
มันบอกว่า
FAO แหละเออเหรียญ
FAO นะครับ
FAO
ถ่ายอันถ่ายรูปไว้กดถ่ายรูปไว้นั่นนี่ เอาลงในคลิปให้ FC เบิ่ง
ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า
มีแต่รุ่นนี้แมันบ่พอ
รุ่นนี้แม่นมากป่ะพอ
อีกรุ่นอื่นมีบ่
มี
เดี๋ยวเอารุ่นนี้ก่อน
รุ่นอื่นบ่มีแล้วอยู่นี่มันเหรียญ600นั่นหายาก
ครับ
มีอยู่ค่ะหนึ่งเหรียญพระราชินีมวยผมอยู่ปากช่องค่ะ
ครับ อ่ะ
เมื่อเช้า
เหรียญ
ขอ
นี้โทร
ราคา
เก็บไว้นะครับ
เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์อันนั้น ฮะ
600 บาทบ่600ได้เหรียญ 600 บาทอันอยู่ใน
ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ได้ชม
เงิน
อ๋ออยู่ในนี่บ่
ผมก็ไม่เคยเห็นนะ
อ๋อราคาของเหรียญเนี่ย600 บาท
แม่นราคาของที่เขาเขียนไว้เหรียญละ600
อ๋อ
บาท